พี่น้องเอ้ยเออมาครับมาตุ่มโฮมตุ่มโฮม ครับ น้ำยาครับน้ำยาตีนไก่ครับ ปลาคอพี่น้อง อืม ปลาคอครับน้ำยาตีนไก่ปลาคอนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอืม เชิญครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน เนื่องในงานครับ Happy Birthday ครับ เนี่ย ขนมจีนมีเสิร์ฟมาอีกครับสิบโล มาครับเมนูอร่อยอร่อยครับ รับรองรับประกันความแซ่บความนัวพี่น้อง ลวกถั่วลวกต้นหอมครับกินแก้ม ผักครับ ครับสวัสดีครับมาแซ่บนำกันครับพี่น้อง